โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมสุวัฒน์ จันทโชติโรงเรียนสระโบสถ์วิทยาคารอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางวาสนาเทียมสุวรรณที่ปรึกษาฝ่ายโครงการพระราชทานพระราชดำริและงานส่วนพระองค์ เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษา ในพื้นที่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีโดยมีนายสุทัศน์นันโทนายอำเภอ สระโบสถ์ หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมสืบเนื่องด้วยจังหวัดลพบุรีได้รับการประสานจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ว่า หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จะออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมทั้งมอบกระเป๋ายาพระราชทานกระเป๋านักเรียนพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะนาวินรักษาการรองเลขาธิการ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีณโรงเรียนสระโบสถ์วิทยาคารอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี ในวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการ ทางด้านสังคมเข้าถึงบริการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้รับการรักษาสุขภาพที่ได้มาตรฐานและสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีรวมทั้งผลักดันให้เกิดการป้องกันและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อมุ่งสู่สังคมคุณภาพและเกิดความเท่าเทียมโดยกิจกรรมในวันงานประกอบไปด้วยการตรวจโรคทั่วไปการตรวจรักษาตาจุดบริการทางการแพทย์และมอบกระเป๋ายาพระราชทานให้กับผู้ป่วย มอบกระเป๋านักเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนสะโบดวิทยาอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี และลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบางจำนวน 3 ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วยนะครับ สนับสนุนข่าวโดยไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.
บริษัทรักษาความปลอดภัยป่าหวายสตาร์บริหารงานโดยพันโทวันทาล้วนบารมี
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน